ว่าเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัวค่อนข้างมากไม่ว่าเราแบบทั้งวันเราไปเจออะไรมาก็เถอะแต่ว่ากลับมาเราต้องเป็นแลนคนเดิมที่พ่อแม่เคยเจอ แล้วก็คือใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เจอมิตรภาพใหม่ๆเจอนู่นเจอนี่ ซึ่งหลายอย่างมันก็พยายามที่จะฉุดดึงเราไปในทางหลายๆทาง จนเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัวค่อนข้างมากไม่ว่าเราแบบทั้งวันเราไปเจออะไรมาก็เถอะแต่ว่ากลับมาเราต้องเป็นแลนคนเดิมที่พ่อแม่เคยเจอ แล้วก็คือใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้เจอมิตรภาพใหม่ๆเจอนู่นเจอนี่ ซึ่งหลายอย่างมันก็พยายามที่จะฉุดดึงเราไปในทางหลายๆทาง จนมีครั้งหนึ่งคุณแม่ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเป็นเนื้องอก มันก็เลยทำให้เราฉุกคิดว่าเอ้ยเรามัวตื่นเต้นกับการโตขึ้นแต่จนลืมไปว่าพ่อแม่เราแก่ลงทุกวัน มันต้องแบบว่า active ตัวเองให้สูงกว่านี้ เพื่อที่จะว่าถ้าเกิดเสาหลักทั้งสองต้นมันมันผุเราต้องแทนให้ได้ ก็เลยพยายามสู้มาตลอด อาจจะมีแบบหลายๆอย่างเข้ามากระแทก ตัวเรา หลายๆเรื่องอะ บางครั้งเราก็ไม่ได้บอกพ่อแม่นะเราก็ไม่อยากให้เขาแบบว่าเครียดกับเรื่องที่เราเจอ เราก็อยากเก็บไว้คนเดียวแบบบอกน้องบ้างบอกเพื่อนอย่างเงี้ยแต่ก็พยายามผ่านไปเพื่อว่าเราไม่อยากเครียดให้พ่อแม่เห็นอย่างเงี้ยเราอยากแบบ ยิ้มแย้มเป็นเด็กที่แบบปกติในทุกๆครั้งอะอยากทำให้ทุกอย่างมันมันมันดีแล้วก็มีความสุขที่สุด แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเด็กผู้ชายที่มันจะต้องมีดื้อมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็หลีกเลี่ยงจากมุมมุมนั้นได้ไงฝึกซ้อมร้องเพลงประกวดหาเงินมาให้ครอบครัวให้ได้ ซึ่งวันนี้มันก็ก้าวผ่านในหลาย ๆ อย่างมาเยอะก็มอบความสุขให้กับพ่อแม่ได้ได้มากขึ้นปลดล็อกความเครียดนั้นออกไปเรื่องแบบมีหนี้มีอะไรพวกเนี้ยตอนนี้เรามีความ สุขใจแล้วก็ สบายใจกินอิ่มนอนหลับขึ้นทุก ๆ วันนะพี่อย่างที่เคยพูดไปก็อยากให้พ่อกับแม่สบายที่สุดก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะดูแลพ่อกับแม่ให้ดีที่สุด รักพ่อกับแม่นะ
กอดหน่อยครับ กอดหน่อยได้ไหมอยากเห็นภาพนี้โอ้ย
นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นความคิดของเด็กอายุสิบเก้านะต้องบอกว่ามันเป็นความคิดที่เนี่ยอยากให้เป็นต้นแบบกับเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนที่รักครอบครัวผมชอบคำหนึ่งนะ
ผม